เรื่องถ่ายเขาสวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบแปดครับผมแม่นบ่ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูก ลูกแม่ครับบ่พามาเบิ่งซื่อๆนะครับเด้อ คลิปนี้ก็สิเปิดจำหน่ายให้แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกแม่เพิ่นท้องนะครับเด้อ แม่ท้องนะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมาครับผม จากเจ้าของเพิ่นโดยตรงเนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งของฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าเลยครับ ที่รับประกันกับขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันท้องความนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ คุณนะครับความสูงเพิ่นจากเจ้าของเพิ่นนี่ร้อยสูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ ร้อยห้าสิบแปดเนาะครับเนาะ ผู้เจ้า ผู้เจ้าของเพิ่นคุณนะครับเทียบความสูงได้เลยครับผม เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่รับประกันท้องนะครับเด้องัวแม่นี่ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่นส่งลูกดีนะครับเด้อผลงานเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ ในด้านขาทกขาถอนหางวกหางดอก คลิปนี้พิเศษคลิปนี้นะครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้นะครับเด้อ เพราะว่างัวแม่นี่ก็ ฮั้วเฉ่าเย่าได้นำส่งให้เพิ่นนะครับเนาะเช็คมาเรียบร้อยครับแม่นี่ คุณครับเพศเพิ่นสีบวมๆนะครับผม หางนี่เลิกเป็นเลิกลามเป็นลามครับผม ที่สำคัญก็ซื้อสองได้สามเนาะครับเนาะงัวแม่ลูกคมนี่ เอาละครับพาเพิ่นเข้าคอกเลยก็ได้ครับผม ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้นะครับเด้อในด้านทองครับผม ความเชื่องกับเบิ้งเอาเลยครับผม พูดนะครับตัวลูกคนบ้านครับเหลือกินเหลือใส่ครับผม ในด้านเจ็ดสีนี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับผมไปใส่แล้วลูกหลาเอ้ย นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น ทั้งแดงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงนะครับเนาะ หางเพิ่นก็เลิกลามคือแม่เพิ่นนะครับผม พุ่นแหละครับเหลือกินเหลือใส่ครับนั่น แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าขึ้นมากก็อย่าลืมนะครับเด้อ มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สาม คงสั่งใหญ่ๆส่งลูกดีๆแนวนี้ได้การครับผม แฟนเพจแฟนครับ กระจัง ทักมาโทรมาได้ครับขึ้นขึ้นมักเมื่อว่าถึกสเปคแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ได้มาคักหัวคมนี่ จังทักมาโทรมาได้ครับเด้อ นั่นนะครับมานะครับลูกสาวเพิ่น คอเขาดำจีมี่ดำ คลิปใบหูดำครับผมแล้วได้เป็นงัวขอบเครื่องเนืองบดบด ในด้านเจ็ดสีแดงเป็นแดงครับผมพูนนะครับไปแล้วครับบ้านนี้นั่นนะครับ ไปหาแม่เพิ่นนะครับบ้านนี้ นี่ครับ เอฟ ซี ทางอำนาจเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ งัวเพิ่นเชื่องดีนะครับเด้ออยากได้งัวเชื่องเชื่องแม่ลูกลูกแม่ แม่เพิ่นท้องพร้อมรับประกันท้องฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยครับงัวแม่ลูกคมนี่ ขึ้นมากอยากได้ก็โทรหาฮั้วเฉาเย่าคือเก่าครับผม กลับเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทางอำนาจครับผม อำเภอหัวตะพานนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับครับ เจ้าของง้อคนครับผม